ยังอยู่เสกสรรเปิดหัว ชงซ้าย โอ้โห โดนเบิ้ล2ทีถึงกันนอนเลยครับ
เปลี่ยนส่ง
โดน2ดอกเต็มๆครับเจ้าเตยครับ เมื่อเวลาว่างเราก็ต้องมาดูสีหน้าของทางด้านประธานห้างครับยังเครียดอยู่เหมือนเดิมครับ ใครมียาพารารบกวนเอาให้ประธานห้างด้วยนะครับ <laughs> ชงซ้ายสวยงามครับ ท่วมบล็อกครับ เตยเสิร์ฟหลังเท้าเฉือนยอดเสกสรรมีเซครับ ยังอยู่ลงไหมโอ้โหลูกออกครับ นี่ครับโค้ชทีมชาติเริ่มปรึกษากันแล้วครับ จะเอาใครเข้าไปเข้าแคมป์ทีมชาติครับ โอ้โหบล็อกคู่ครับ เจ้าเตยเตะเข้ากลางครับ
เป็นสอง
พลิกเล่นมาสวยงามครับ
ได้แต้ม
เสกสรรกวักมือเรียกแล้วครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
ได้แต้ม
ชักบล็อกออกไปครับ
เป็นทรง
ประธานข้างมือค้ำแอลแล้วครับตอนนี้ครับ ยอดแตะยอดเต็มบล็อกเจ้าเตยครับ
บล็อกดี
แม้แต้มจะนำครับแต่ว่าเขาก็ยังเครียดอยู่เหมือนเดิมครับประธานห้างครับ เต็มบล็อกเจ้าเตยครับ มาแล้วครับ
บล็อกดี ได้แต้ม พร้อมครับ ชิดชนเป็นฝ่ายส่งก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คู่ชิงชนะเลิศครับเสกสรรทับทองจับคู่กับแจ็คร้อยแรงม้าครับ
พร้อม 0-0
เจอกับดีดี้แล้วก็เจ้าเตยซัมติงครับ ดีดี้เซฟ เฉือนหยอดลูกออกครับ
ออกเปลี่ยนส่ง
อันนี้มาเจอกันที่จังหวัดอุดรอีกครับเตยซัมติงเปิดซ้ายครับ ดีดี้ชงสวย
ดีเปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ลงครับ สกอร์อยู่ที่0-0เป็นทางด้านเจ้าเตยซัมติงเสิร์ฟครับจุฑาวัฒน์ศรีทองครับ อดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย
ออกเปลี่ยนส่ง
อย่าลืมกดติดตามเพจตะกร้อเข้าเส้นไว้ด้วยนะครับ
พร้อม 0-0
สกอร์ยังอยู่ที่0-0ครับ แจ็คธนพลเสิร์ฟ เตยซัมติงเปิดขวาได้สวยดีที่ชงซ้าย เสกสรรเกี่ยวเข่าครับ เต็มบล็อกครับ
บล็อกดีเปลี่ยนส่ง
โอ้เตะติดเกี่ยวครับแต่ว่าบล็อกเอาคืนได้ครับ0-0ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ ชมกันยาวๆครับคู่ชิงครับ
เป็นส่ง
0-0ครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ ดีดีบักขามเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยังไล่ชงไปได้ครับ
ดีเปลี่ยนส่ง
ยังอยู่ครับเสกสรรแปรขวามาครับ เจ้าเตยเก็บแต้มได้ไหมครับแต้มแรก
ดีสุดได้แต้ม
โอ้โหเตะของท่วมบล็อกครับ เตยซัมติงเสิร์ฟครับขึ้นนำอยู่ที่1-0เสกสรรเปิดหัวได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
เตะหนีบล็อกได้ดีครับ
หนึ่ง
0-1ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เตยซัมติงเปิดซ้ายได้สวยครับ โอ้โห
ออกเปลี่ยนส่ง
โดนบล็อกออกครับ 1-0ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ เสิร์ฟของยอดเสกสรรมีเซครับ โอ้โหเจ้าแจ็คจับเตะได้ดีครับ0-1ครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ
เปลี่ยนส่ง
ดีดีเปิดสบายครับ
เปลี่ยนส่ง
1-0ครับเตยซัมติงเสิร์ฟ เสกสรรเปิดขวาได้สวยครับ แจ็คร้อยแรงม้าเตะฉีกซ้ายได้ดีครับ
เปลี่ยนส่ง
ดูครับเกมนี้ครับประธานห้างนี้ยืนเครียดอยู่ข้างสนามครับ ประธานห้างเล่นฝั่งไหนมาครับ น่าจะอยู่ฝั่งทางด้านเจ้าเตยและดีดี้แหละครับตอนนี้มือค้ำแอลอยู่ข้างสนามครับ สกอร์อยู่ที่0-1ครับเป็นทางด้านเสกสรรทับทองเสิร์ฟ เตยยังเปิดซ้ายได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้เตะทัดบล็อกออกไปครับ1-0ครับ ดีดีประขามเสิร์ฟ
ไปหนูไป ไหว
จากธนพลเปิดสวย เตะซันแบ็กไปแจ็คยังเปิดหัวได้ครับ ขออีกทีเจ้าแจ็ค
เปลี่ยนส่ง
เหนียวแน่นจริงๆครับ เกมสุดท้ายแต้มล็อกใช่ไหมครับใช่ครับผม0-1ครับแจ็คธนพลซับเย็นเสิร์ฟ เตยซัมติงเปิดเข่า
เปลี่ยนส่ง
1-0ครับเตยซัมติงเสิร์ฟ แจ็คเปิดโดนตัวเสียครับ
เสีย ได้แต้ม
เอาละครับแข่งขันแต้มล็อกครับโดนตัวไม่ได้ครับ2-0ครับ ดีดีบักขามเสิร์ฟ เสกเปิดมีเซครับ
อย่างดีได้แต้ม
โอ้โหเต็มบล็อกเจ้าเตยครับ
ตอนนี้อยู่ที่3-0นะครับ
อ้าวสวัสดีหมอปลาอีสานครับหมอปลาอีสานอยู่ไหนครับ
ตามนี้ เบิ้ง
แจ็คธนพลเต็มบล็อกครับ
ดี ได้แต้ม
เต็มบล็อกดีดีครับ4-0ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ
ไป
ดีที่เสิร์ฟซ้ายสุด
ดี
ลูกลงเส้นครับ
ได้แต้ม
โอ้ ขานอกนี่ร้องรำทำเพลงกันแล้วครับ5-0เตยซัมติงเสิร์ฟ
ข้ามไป
เฉือนหยอดครับเสกสรรรับอยู่
บล็อกลูกนี้
รับได้ครับ
โอ้โห
ลูกนี้ท่วมบล็อกครับ
เปลี่ยนทรง
ฝ้ายเมครับขึ้นไปทำอะไรบนนู้นครับ
เจ็บขา
<laughs> ดูฝ้ายเมคาครับ
ลงมากกับยังธรรมดา
กลัวภาพเสียงไม่ชัดครับ ดีดีบักขามเปิดสบายครับ เตะท่วมบล็อกครับ
เปลี่ยนทรง
เตยซัมติงเสิร์ฟ แจ็คธนพลยังเปิดได้สวยครับ
ไว้ดิการไว้
เตยโอ้โห
เปลี่ยนทรง
เกือบติดเกี่ยวครับ
0
อ๋อมีท่านผู้ชมข้างสนามสูบบุหรี่ครับเจ้าเตยจะห้าครับ เจ้าเตยบอกผม
ขออนุญาตบุหรี่ข้างสนามนะครับ
โดนกินยาสูบไม่ได้ครับผมจะห้าครับ
นักกีฬา หายใจไม่ลำบาก
แต้ม0-5ครับ
0-5ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เสือของเสกสรรทับทองเสิร์ฟมาลูกนี้เตยเปิดดีครับดีดียกขึ้นไปสวยมากเตย
ดีดีบักขามชงสวยครับ
เปลี่ยนส่ง
ดีดีบักขามเสิร์ฟของหยอดโอ้โหไม่ข้ามครับนิดเดียวครับ0-5ครับ
เปลี่ยนส่ง
แต้ม0-5 ครับ
แจ็คธนพลเสิร์ฟ ดีดีบักขามเปิดแปรได้สวย ชงซ้ายสวยงามครับ
ดีเปลี่ยนส่ง
เจ้าเตยเตะไม่ใส่น้ำหนักครับเน้นท่วมบล็อกครับ5-0เตยเสิร์ฟออกครับ
ออกเปลี่ยนส่ง
เตยซัมติงเปิดซ้ายล้นครับแจ็คธนพล โมงสวนเลยครับ
ได้แต้ม
โอ้ตอนนี้พี่ไม้พี่ลมพรก็กระปอบดำก็มายืนเชียร์อยู่ขอบสนามครับ
พร้อม 1-5
1-5ครับ แจ็คธนพลเสิร์ฟ ดีดีเปิดซ้ายได้สวย เตะทันบล็อกออกไปครับ
เปลี่ยนทรง
แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ ดีดีบักขามเสิร์ฟ 5-1
ของดีดีครับสวยดีดี เยี่ยมมาก
แจ็คคมเปิดหัวได้สวยครับ ดีดีโอ้โหไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่1-5ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีบักขามเปิดซ้ายโดนตัวเสียครับ
เสีย ได้แต้ม
แข่งขันแต้มล็อกลูดไม่ได้ครับ2-5ครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ ลู
ออกเปลี่ยนส่ง
กออกครับ
ออก
5-2
แต้มที่5-2ครับ เกมเสิร์ฟของดีดี
ดีดีบักขามเสิร์ฟครับ ดีดีเสิร์ฟ
เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้เจิดออกหลังไปครับ2-5ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ 2-5 เสกสรรเสิร์ฟ ดีดีบักขามเปิดซ้ายสวยครับ ยังอยู่ครับแจ็คธนพลเตะท้ายคอร์ตโอ้โหไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
5-2ครับเตยซัมติงเสิร์ฟ
เสิร์ฟของเตยซัมติงเสิร์ฟข้ามไปลูกนี้
แจ็คธนพลเปิดเข่าได้สวยครับ
เสียสุดตะข่ายเปลี่ยนส่ง
โอ้ดีดีฟาวครับ แจ็คธนพลเตะออกครับแต่ว่าดีดีฟาวครับ กฎกติกาต้องสลับกันเสิร์ฟครับ
ลูกจะเป็นเตี้ยง
มาดูครับใครเอาเด็กน้อยขึ้นไปเล่น บนห้านครับ เสิร์ฟยอดครับเตยซัมติงเปิดไม่ดีครับดีดีชงซ้าย แต่ยอดยังอยู่ ครับยังไม่เสียเตยเบิ้ลอีกท
เปลี่ยนีส่ง
เตยซัมติงเสิร์ฟเข้ากลางครับเสกสรรดักอยู่แล้วครับ ตรงนี้เจ้าแจ็คเตะฉีกได้ดีครับ2-5ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ
เปลี่ยนส่ง
ดีดีบักขามยังเปิดได้สวยครับ
เปลี่ยนส่ง
5-2ครับคู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ ดีดีบักขามกล้าเสิร์ฟวัดหรือเปล่าเสกสรรเปิดได้ครับ เต็มบล็อกเจ้าเตย
ดี คิดจะได้แต้ม
อ้าวบล็อกดีครับ6-2ครับเตยซัมติงเสิร์ฟ เตยซัมติงเสิร์ฟแจ็คยังเปิดเข่าได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
2-6ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีเปิดมีเซครับชงห่างครับ ยังอยู่อ้าวดีดีรับหนึ่งชงไปหวานหวาน
เปลี่ยนส่ง
แต่หยอดได้ดีครับพลาดจังหวะจะเป็นแต้มครับลูกนี้ครับ ดีดีประขามเสิร์ฟ ไล่ซ้ายโอ้โหลูกออกไปนิดเดียวครับ
ออก เปลี่ยนส่ง
จากธนพลเสิร์ฟดีดีเปิดซ้าย อ้าว
ได้แต้ม
ลูกนี้ดีดีชงค่อนข้างใกล้เน็ตครับ เจ้าเตยหนีบล็อกไม่ออกครับ3-6เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีเปิดซ้ายไม่ดีครับ ยังชงกลับไปได้สวย
เปลี่ยนส่ง
6-3เตยซัมติงเสิร์ฟ เสกสรรก้มเปิดหัวได้ครับชงขวา ลูกนี้ท่วมบล็อกครับ
เปลี่ยนส่ง
เสกสรรเสิร์ฟ เตยเปิดได้สวยครับดีดี้ชง เต็มบล็อกครับ
นี่ได้แต้ม
มาแล้วครับ ประธานห้างเครียดอีกแล้วครับแต้มไล่มาแล้วประธานห้างเริ่มเครียดอีกแล้วครับ
พร้อม
สกอร์อยู่ที่4-6ดีดี้เปิดสวย ชงใกล้เน็ตครับ
ได้แต้ม
นำ5-0ครับ ตอนนี้ไล่บี้เข้ามาแล้วครับเสกสรรเสิร์ฟเข้ากลางครับดีดี้เปิดซ้าย ชงห่างครับ โอ้ยเจ้าแจ็คเกี่ยวไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนส่ง
สกอร์อยู่ที่6-5แจ็คธนพลเปิดได้สวยครับเสกสรรชงสวย
ดี ได้แต้ม
โอ้เต็มบล็อกดีดี้ครับ7-5ครับดีดี้บะขามเสิร์ฟ โดนแถบขาวไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
5-7ครับ ดีดีเปิดได้สวยแล้วครับชงซ้ายใกล้เน็ตครับ โอ้ดีดีชงค่อนข้างใกล้เน็ตครับ
บล็อกดี ได้แต้ม
เจ้าเตยหนีบล็อกยากครับ6-7
7
จากธนพลเสิร์ฟ ดีดีเปิดซ้ายมีเซครับแต่ยังอยู่ ลูกลงครับ โอ้ลูกนี้เข้าบักแอลครับ
บล็อกดี
พอดีครับ
ได้แต้ม
บล็อกเริ่มเกมเริ่มมันแล้วครับสกอร์อยู่ที่7 เท่า ผ่านเข้าครึ่งเกมโอ้โห โดนแถบขาวไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
7 เท่าครับ เตยซัมติงเสิร์ฟ จากธนพลเปิดได้สวย โอ้เอาเปลี่ยนเอาเจ้าโทนี่นี่แหละครับทีมชาติยุคปัจจุบันครับ โทนี่พรเทพทินบางบนครับ
พร้อม
แบ็กทีมชาติไทยครับ ยุคปัจจุบันครับ
7 เท่า
ส่วนสูง192เซนติเมตรครับ7 เท่า พลิกเน็ตมาดีๆยังเปิดได้สวยครับ7 เท่าครับดีๆบักขามเสิร์ฟ เสิร์ฟของหยอดครับแจ็คเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ยังอยู่เสกสรรเปิดหัว ชงซ้าย โอ้โห โดนเบื้อน2 ทีถึงก็นอนเลยครับ
เปลี่ยนส่ง
เสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีเปิดซ้าย ชงซ้ายสวยงามครับ ท่วมบล็อกครับ
เปลี่ยนทรง
เตยเสิร์ฟหลังเท้าเฉือนยอดเสกสรรมีเซครับ ยังอยู่ลงไหมโอ้โหลูกออกครับ
ลูกออก
ก็อยู่ที่7เท่าแจ็คธนพลเสิร์ฟ เตยซัมติงเปิดได้สวยครับ เสกสรรเกี่ยวไม่อยู่ครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่7เท่า กาเสิร์ฟวัดครับ เสิร์ฟของยอดเสกสรรเปิดหลังเท้าครับยังอยู่ ลูกออกครับ
ชุมชนได้แต้ม
8-7ครับ เตยซัมติงเสิร์ฟ แจ็คยังเปิดได้ครับ7-8ครับ เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางครับเตยเปิดไม่ดีครับดีดียังไล่ชง ยังอยู่โดนตัวเสียครับ
เสีย
ดีดีเสิร์ฟ เสกสรรเปิดมีเซครับยังชงได้ครับ
ดี
ลูกนี้ลงเยอะครับ
เปลี่ยนทรง
7-8ครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ โอ้โหบล็อกคู่ครับ เจ้าเตยเตะเข้ากลางครับ
เปลี่ยนทรง 7
8-7ครับเตยซัมติงเสิร์ฟ เสกสรรเปิดสบายครับ
ดี
ลูกนี้เจ้าแจ็คเตะดีครับ7-8ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาสวยงามครับ
ได้แต้ม
เสกสรรกวักมือเรียกแล้วครับ สกอร์อยู่ที่8เท่าแจ็คธนพลเสิร์ฟ ไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่8เท่าครับดีดีบะขามเสิร์ฟ เสิร์ฟเฉือนหยอดครับเสกสรรเปิดสบายครับ เสกสรรเริ่มมีเสียงครับ
เปลี่ยนทรง
สันทับทองเสิร์ฟ ยังอยู่ครับ โอ้โหเตยซัมติงยังเอาตัวรอดได้ครับ สกอร์อยู่ที่8เท่าเตยซัมติงเสิร์ฟ เสกสรรทับทองเปิดได้สวยครับ คัดบล็อกออกไปครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่8เท่าครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ ดีดีชงสวยครับ
เปลี่ยนทรง
สกอร์อยู่ที่8เท่าครับดีดีบะขามเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
ได้แต้ม
9-8ครับเตยซัมติงเสิร์ฟ ยังเปิดได้สวยครับ ชัดบล็อกออกไปครับ
เป็นทรง
8-9ครับเสกสรรทับทองเสิร์ฟ ดีดีบังคับเปิดซ้าย เต็มบล็อกครับ เสกสรรมีเฮแล้วครับ
บล็อกดีได้แต้ม
โอ้กองเชียร์เสกสรรทางด้านหลังนี้ถือว่าเยอะมากครับ วัดกันคนละทีครับทั้งลูกเสิร์ฟทั้งเกมบล็อกเกมเตะครับ เรียกว่าเครียดจัดครับ สกอร์9 เท่าครับประธานข้างมือค้ำแอลแล้วครับตอนนี้ครับ สกอร์อยู่ที่9 เท่าแจ็คธนพลเสิร์ฟไม่ข้ามครับ9 เท่าครับ ดีดีบักขามเสิร์ฟแข่งขันกันที่13แต้มครับ แจ็คธนพลยังก็เปิดหัวได้สวยครับ แตะหยอดเต็มบล็อกเจ้าเตยครับ
บล็อกดี ได้แต้ม
10-9ก็เรียก โทษขอโทษ เตยซัมติงเสิร์ฟแจ็คธนพลเปิดไม่ดีครับ เต็มบล็อกเจ้าเตยครับ มาแล้วครับ
บล็อกดี ได้แต้ม
เอาแล้วครับเริ่มมาเดือดกันปลายเกมครับ โอ้โหไล่มา9 เท่าครับแล้วเตะติดบล็อก2ลูกครับ <laughs> ผมบอกเลยครับเกมนี้ประธานห้างเล่นมาค่อนข้างเยอะครับ11-9ครับดีดีบักขามเสิร์ฟ
บล็อก
เฉือนหยอดครับเสกสรรเปิด ยังไง เอาเตะไม่ข้ามครับ ประธานห้างยังไม่ไว้ใจครับ อ๋อจากมือค้ำเอวสองข้างตอนนี้เหลืออยู่ข้างเดียวแล้วครับ น่าจะเริ่มดีใจชื้นใจขึ้นมาหน่อยครับ
เอ็ม
โกบน
12-9
เสิร์ฟเฉือนหยอดครับ เต็มบล็อกครับ อย่าเพิ่งเข้าสนาม โดนบล็อกเจ้าเตยออกครับ
บล็อกออกครับ ออกครับ
บล็อกออกครับ
ออกครับบล็อกออก
9-12เตยซัมติงเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับดีๆยังชงกลับไปได้ ยังอยู่เสกสรรชงขวาแจ็คธนพล ตีเกี่ยวโอ้ไม่อยู่ครับ
ได้แต้ม
เสกสรรยังไม่ยอมครับยังสู้อยู่ครับ10-12ครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ ดีๆบักขามเปิดซ้ายชงสวยงามครับ ท่วมบล็อกเอ้าโดนตัวเสียครับ
เสีย
ดีๆบักขามเสิร์ฟครับ12-10แจ็คธนพลยังเปิดได้ เตะบล็อกโอ้โหไม่อยู่ครับ
2-0
เสกสรรยังเดินมายั่วอยู่ครับยังไม่ยอมครับ10-12ครับแข่งขันกันที่13แต้ม เสกสรรทับทองเสิร์ฟ เตยเปิดไม่ดีครับดีๆชงซ้ายเตะไกล เสกสรรเกี่ยวไม่อยู่ครับ
เป็นทรง
ลูกเดียวเกม match point ครับ12-10เตยซัมติงเสิร์ฟ เสกสรรเปิดหนีเซครับยังไง แจ็คธนพล เตะทัดบล็อกออกข้างครับ
เสิร์ฟ 2
10-12ครับแจ็คธนพลเสิร์ฟ เอาหนีแต่ครับ
ได้แต้ม
มาแล้วครับยังไม่ยอมครับ ดีดีมั่นใจขาซ้ายตัวเองครับแต่ครับ มาดูสีหน้าของประธานห้างอีกครั้งครับ
2
11-12ครับแต้มเดียวทันแต้มเดียวเกมครับ ยังไงครับเสกสรรเสิร์ฟไปไหนครับ GDD เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ดีดีเปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ เตยซัมติง โดนตัวครับเสียครับ
11
เกมหรือเปล่า เกมหรือเปล่าดีดีเสกสรรยังเปิดได้ครับ อ้าวแจ็คเตะออกครับ
ลูกพัดครับ
โอ้ลูกนี้ทัดเจ้าเตยครับ ทัดบล็อกออกครับ
ส่งครับ
ชมเกมกันต่อครับ11-12ครับ
11-12
แจ็คธนพลครับ เสิร์ฟไปไหน ดีดีเปิดขวาสบายครับ โอ้ลูกนี้ชงห่างครับ
ได้แต้ม
12 เท่าครับ โอ้สองอารมณ์ในเวลาเดียวกันครับ ฝั่งหนึ่งดีใจเฮลั่นครับกับอีกฝั่งหนึ่งก้มหน้าก้มตาครับ match point ครั้งที่หนึ่ง เสกสรรทับทองเสิร์ฟเข้ากลางครับดีที่เปิดซ้ายได้ โอ้โหเสกสรร
เปลี่ยนส่ง
วิ่งไปสุดสนามครับยังล็อกได้ครับ ทำได้ไหมเจ้าเตย เตยซัมติงเซิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนส่ง
มาดูจังหวะเสิร์ฟของ นักตะกร้อทีมชาติไทยครับเจ้าแจ็คธนพลซับเย็นครับ
12 เท่า
แจ็คธนพลเสิร์ฟไล่ซ้ายเอ้าเกมเลยครับ
เด็กดี13-12เกมครับ
เสิร์ฟลงสามเหลี่ยมครับลูกนี้ครับ
มาสัมผัสมือครับ
โอ้โห สนามแตกครับ และอีกหนึ่งคนที่น่าเห็นใจที่สุดครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับ ตินมังกรหน่อยครับ เราก็ได้ ผู้ชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอีก อันไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมอบรางวัลเลยนะครับ